ครับผมมาสวัสดีตอนเช้านะครับผมจะรีบไปทำงานวันนี้ครับผมไปทำงานแต่เช้า ก็เดี๋ยวมีเชิญชวนมานำเสนอให้ดูด้วยตัวนี้ไม้ยังไม่สมบูรณ์นะครับผมเอาไว้ก่อนเผื่อใครชอบไม้แบบนี้ก็มีให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะ ตัวนี้จะเป็นที่เสียบไว้สูงๆนะอันนี้จะเป็นเหรียญมังกรทองไม้สูงก็จะเป็นไม้ที่ได้เปรียบหน่อยจะได้สวยไว อันนี้ก็สูงเช่นกันนะอันนี้จะเป็นแดงแดงเป็นชั้นที่สวยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ที่ขาดน้ำในช่วงหนึ่งนะแต่ว่าหัวจะดู อ่านะแฟบๆหน่อยแต่เราไปเลี้ยงประตันรากนะแล้วก็จะทำให้ไม้กลับมาสมบูรณ์สวยงามเพราะกิ่งก็โอเคแข็งแรงดีนะ อันนี้แดงตัวนี้ไม่ใช่ไม้ขี้เหร่นะเราดูตาเปล่าเราจะรู้ว่ามีความสวยอันนี้ก็ดูตาเปล่าเลยเนาะแต่ว่าดูผ่านในกล้อง ก็มีความสวยงามดีนะแดงตัวนี้นะแต่ว่ากับแดงตัวนี้กับแดงคนละตัวกันนะแต่ว่าสวยเช่นกัน ตัวนี้จะเป็นไม้ที่ต้นเล็กนะที่อาจจะดูไม่ค่อยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าไม้ต้นเล็กเพราะว่าไม้ไม่ได้ดูแลแต่ว่าไม้เหล่านี้ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้ที่เวลาสมบูรณ์จะดอกสวยมากนะอันนี้อยากค่อนข้างหายากด้วยนะถ้าไปเลี้ยงดีๆเอาไปตัดเส้นรากฝอยทิ้งนะครับผมแล้วก็ปลูกใหม่จะทำให้ไม้ต้นนี้กลับมาสวยงามได้อีกครั้งเป็นไม้ที่โต อันนี้ดูเล็กมากนะปทุมมาอ่าให้ดูปทุมมาว่าเป็นแบบนี้ แต่เล็กนะเล็กอ่าเล็กบอกว่าเล็กนั่นแหละนะโอเคนะห้าต้นสามร้อยยี่สิบบาทชุดนี้หาขั้นไหนจะรับไป คือเรานี้จะดูเล็กนะดูเล็กจะเป็นองค์ประกอบกันแล้วกันนะประกอบไปด้วย นะอันนี้สองตัวนี้จะเป็นไม้ที่มาตรฐานแล้วนะที่ที่เอาไปเลี้ยงต่อก็จะมีคุณภาพสวยงาม อาจจะดู แพงหน่อยนิดนึงนะสามร้อยยี่สิบบาทรวมทุกอย่างหาขั้นไหนสนใจนะครับผมสามร้อยยี่สิบบาทเพชรนาก็วันสุดท้ายนะ <laughs> ยังยังอยู่ คู่ละสามร้อยยี่สิบนะไม้ตัวตัวนวดนะพี่ปนากำลังมีฟอร์มไหมใบเอ่อใบเลื่อมร่วงก็มีฟอร์มดีกิ่งอะไรเริ่มออกมาใช่ไหมกำลังออกฟอร์ม นะแต่สวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะไม้เกรดดีนะแต่ว่าเป็นไม้ที่คาดเกรดนะไม้เหล่านี้มันใช่ไม่คาดเกรดนะ แต่ว่าก็โอเคเผื่อสนใจนะก็สู้คู่ละสามร้อยยี่สิบบาทแล้วกันนะ อันนี้ก็ไม้เสียบกิ่งนะคู่นี้สองต้นเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทนะเช้านี้มาเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น ตอนเย็นนะมืดๆหน่อยเผื่อมาถ่ายอะไรให้ดูขอบคุณครับผมขอบคุณที่เข้าเยี่ยม ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณรีบไปทำงานก่อนขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ